สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ ผีแดงยกพลชนจิ้งจอก โดยคืนวันเสาร์นี้เวลา 3 ทุ่มทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยกพลไปเยือนจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ ส่วน 11 ขุนพลที่คาดว่าจะลงสนามจะมาในระบบ 4-2-3-1 ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูดาวิดเดเคอาร์แบ็กซ้ายลุคชอ แบ็กขวาอารอนวานบิสซาก้า คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟวิกตอร์ลินเดเลฟและเอริกไบเย่ส่วนกองกลางตัวรับจับคู่ด้วยพอล ป็อกบาและสกอตแม็กโทมิเน่ ส่วน 3 มิดฟิลด์ตัวรุกนำทัพโดยบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นเพลย์เมเกอร์ จาดอนซานโชยืนทางกราบซ้าย เมสันกรีนวูดยืนทางกราบขวา และ CR7 คนดียืนเป็นหน้าเป้า ส่วนมาคัสแรดฟอร์ดที่หายจากการผ่าตัดแล้วน่าจะมีรายชื่อเป็นตัวสำรอง ส่วนรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามไม่ได้แน่นอนประกอบไปด้วยราฟาเอล วารานที่มีอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบ อามัดเดียโลและแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ยังแยกซ้อมเดี่ยวอยู่ไม่สามารถลงเล่นได้ ส่วนเฟร็ดและคาวนี่กำลังเดินทางจากการรับใช้ทีมชาติคาดว่าจะมาช่วยทีมไม่ทัน มาที่อันดับในลีกตอนนี้แมนยูไนเต็ดแข่งขันไป 7 นัดมีอยู่ 14 แต้มตามหลังเชลซีจ่าฝูงที่ 2 คะแนน ส่วนเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้แข่งทั้งหมดไป 7 นัดมีอยู่ 8 แต้มอยู่อันดับ 13 ของตารางนะจ๊ะ แฟนผีเฮดังๆ วานบิสซาก้าโดนลดโทษแบน UCL แล้วนะ ข่าวดีที่ทำให้แฟนผียิ้มได้นั่นก็คืออารอนวานบิสซาก้าถูกลดโทษแบนจาก 2 นัดเหลือ 1 นัด จากกรณีที่เขาไปเปิดปุ่มใส่คริสโตเฟอร์เปเรล่าผู้เล่นของยังบอยทำให้ถูกใบแดง แต่หลังจากที่ถูกลดโทษแบนแล้วจะทำให้เขาสามารถกลับมาลงเล่นเกมที่จะเปิดบ้านต้อนรับอตาลันตาในวันที่ 21 ที่จะถึงนี้ได้ แบบนี้ก็เรียกว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนผีเลยนะจ๊ะ เฮสิครับเด็กผี โอเล่ย้ำชัดเกมใหญ่รออยู่ข้างหน้าแต่ขอโฟกัสกับเลสเตอร์คืนนี้ก่อนนะ โดยโอเล่กุนนาโซชาได้ให้สัมภาษณ์ก่อนแข่งกับเลสเตอร์ซิตี้ว่าทุกครั้งที่เราลงไปเล่นกับเลสเตอร์เรารู้ว่ามันเป็นเรื่องยาก ตอนนี้มันเป็นแค่ช่วงต้นฤดูกาลและบางครั้งเรายังไม่เห็นภาพจริงแต่ผมเคารพทุกครั้งที่จะต้องเจอกับพวกเขา ส่วนโปรแกรมหนักๆที่แมนยูไนเต็ดจะต้องเจอหลังจากไปเยือนเลสเตอร์แล้วนั่นก็คือการเปิดบ้านต้อนรับอตาลันตาเปิดบ้านเจอลิเวอร์พูลและไปเยือนสเปอร์และต่อด้วยไปเยือนอตาลันตา ต่อด้วยเปิดบ้านต้อนรับแมนซิตี้ไปเยือนวัตฟอร์ดไปเยือนบียาร์เรอัลไปเยือนเชลซีและปิดท้ายสิ้นเดือนพฤศจิกาด้วยการเปิดบ้านต้อนรับปืนใหญ่อาร์เซนอลซึ่งถือว่าเป็นโปรแกรมสุดหฤโหดก็ขอให้โอเล่กุนนาโซชาและทัพปีศาจแดงผ่านมันไปให้ได้นะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้าคืนนี้ 3 ทุ่มเจอกันนะครับเด็กผี